ใครในที่นี้คะที่อยากจะปลดหนี้นะคะใครในที่นี้อยากจะปลดหนี้ พิมพ์มาเลยค่ะว่าอยากนะคะ และใครในที่นี้คะที่ กำลังคิดว่า ฉันไม่อยากปลดหนี้หรอกเพราะว่า ถึงยังไงฉันก็ปลดหนี้ไม่ได้แน่นอนนะคะ บางคนก็อาจจะคิดว่าไม่อยากจะปลดหนี้ละไม่อยากคิดอะไรแล้วนะคะเพราะว่าถ้าคิดไปมันก็ปลดหนี้ไม่ได้สักทีนะคะบางคนก็อาจจะคิดแบบนี้นะคะใครคิดยังไงก็พิมพ์มาเลยค่ะว่า ฉันอยากปลดหนี้นะคะบางคนก็อยากจะบอกว่าฉันยังไม่อยากปลดหนี้หรอกช่วงนี้เพราะว่าฉันยังไม่มีรายได้อะไรเลยฉันตกงานฉันอะไรก็แล้วแต่นะคะหลายคนก็อาจจะมีปัญหาที่แตกต่างกันไปนะคะ อ่าใครที่พร้อมที่จะจะรับฟังข้อมูลดีๆนี้นะคะพิมพ์ yes มาเลยค่ะพิมพ์คำว่า yes มาเลยค่ะโอเคไหมคะ นะคะ เอาละค่ะนะคะ ครูนกยูงนะคะ อ่ามาดูหัวข้อกันก่อนนะคะหัวข้อกันก่อนนะคะวันนี้จะเป็นไอเดียนะคะเป็นไอเดียการปลดหนี้นะคะ ได้อย่างรวดเร็วภายในระยะเวลาเพียงหนึ่งปีนะคะเอาละค่ะ ครูนกยูงนะคะ เป็นมนุษย์เงินเดือนนะทุกคน ครูนกยูงเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะเมื่อก่อนเนี่ย เป็นหนี้นะคะเป็นหนี้ เป็นหนี้บัตรเครดิตเป็นหนี้นอกระบบเออเยอะมากมายนะคะแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะ สามารถที่จะปลดหนี้ได้นะคะไม่คิดว่าตัวเองจะสามารถที่จะปลดหนี้ได้นะคะแต่วันนี้นะคะครูนกยูงบอกเลยว่า ครูนกยูงทำได้ ทุกคนก็ทำได้ค่ะ อ่าทุกคนเชื่อไหมว่าครูนกยูงทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะ นะ เอาละค่ะนะคะครูนกยูงเป็นมนุษย์เงินเดือนมีปัญหาเป็นหนี้นอกระบบเป็นหนี้ งวดรถอ่า งวดรถเนี่ย บริษัทรถเนี่ยขึ้นมายึด รถที่สำนักงานเลยนะคะทุกคนใครเคยเจอแบบนี้บ้างนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยครูนกยูงก็จะแบบ อายมากๆเคยใครเคยรู้สึกแบบนี้คะเคยรู้สึกว่าเจ้าหนี้มาทวงหนี้ถึงที่ทำงานเนี่ยมันรู้สึกแบบ ฉันไม่อยากอยู่สำนักงานนี้เลยนะคะอายมากๆเลยนะคะ เออครูนกยูงเคยเป็นนะคะเคยเป็นนะคะ เจ้าหนี้เนี่ยมาทวงหนี้ที่สำนักงานเลยนะคะและมันทำให้เราเนี่ยเครียดนะคะจิตตกแล้วก็ไม่อยากจะทำอะไรเลยนะคะและ วันหนึ่งเมื่อวิกฤตมากๆนะคะครูนกยูงโดนยึดรถด้วยนะคะทุกคนเคยมีรถแล้วก็โดนยึดรถนะคะแล้วก็ เคย มีคดีเรื่องรถเพราะอะไรไม่ใช่ว่าเราไม่จ่ายงวดรถนะคะแต่เป็นเพราะว่า ครูนกยูงเนี่ยอันนี้จะเล่าจากประสบการณ์จริงเลยนะคะครูนกยูงเนี่ยซื้อรถนะคะ ซื้อรถแต่ยังไม่ได้โอนนะทุกคนแต่ยังไม่ได้โอนแต่ว่าครูนกยูงขายคือเขาเรียกอะไร ขายแบบ ขายแบบให้เขาผ่อนต่อจากเราอะ แต่เขาเนี่ย ผ่อนไปได้สองเดือนนี่แหละค่ะ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ได้ผ่อนอีกเลย นะคะปรากฏว่านะบริษัทรถก็มาติดตามทวงถามหนี้กับคุณนกยูงนะคุณนกยูงก็ ก็เลยโทรไปติดติดตามเขาโทรไปหาเขาเขาก็บอกว่า เดี๋ยวเขาจะเคลียร์ให้อะไรแบบนี้นะคะก็เป็นระยะเวลาเนิ่นนานมาเป็นเป็นปีๆเลยนะจนมี หมายนะจนสุดท้ายมีหมายศาลมาถึงคุณนกยูงนะคะให้ไปอ่าที่ศาลนะคุณนกยูงก็ จิตตกมากนะคะตอนนั้นเครียดมากเลย ยอมรับเลยค่ะว่าเครียดเครียดจนขนาดแบบไม่อยากไปทำงานเลยนะทุกคนเคยมีใครเคยมีปัญหาแบบนี้บ้างก็พิมพ์มาเลยค่ะว่ามีปัญหาแบบนี้บ้างนะแต่ครูนกยูงจะมาให้ทางออกนะคะทุกคนวันนี้ไม่ต้องเครียดนะคะไม่ต้องกังวลทุกปัญหามีทางออกทุกปัญหามีทางแก้แน่นอนทุกคนนะคะ พอหลังจากวันนั้นนะคะครูนกยูงก็ไปเคลียร์ไปเคลียร์นะคะเรื่องหนี้นะคะก็เลยไปยืมเงินก้อนหนึ่งนะคะเพื่อที่จะมาปิด มาปิดหนี้ ที่เป็นงวดรถนะคะ มาปิดหนี้ที่เป็นงวดรถ ก็เราก็ไปยืมมานะคะหลังจากนั้นเราก็ผ่อนชำระหนี้ตรงนี้ไปก็เสร็จสรรพไปแล้วเรื่องหนึ่งนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นบัตรเครดิตนะทุกคนบัตรเครดิตคุณนกยูงก็เป็นหนี้มา หลายปีมากๆนะไม่เคยที่จะปิดได้เลยนะคะและ พอหลังจากที่คุณนกยูงนะคะ ไปเรียนนะคะเกี่ยวกับการจัดการเงินนะคะไปเข้าคอร์สเรียนนะคะทุกคน ไปเข้าคอร์สเรียนเลยนะคะพอกลับมาก็มา ทำตาม step ที่เราไปเรียนมานั่นแหละนะคะเพียงสามเดือนนะคะทุกคนภายในระยะเวลาเพียงสามเดือนนะคะปลดหนี้บัตรเครดิตได้สองใบใครจะเอาแบบครูนกยูงบ้างนะคะพิมพ์มาเลยค่ะว่าเอาแบบครูนกยูงเลยนะคะ ทำได้ค่ะทุกคนสามารถที่จะทำได้นะคะแต่สาเหตุที่เราเป็นหนี้เพราะอะไรครูนกยูงอยากจะถามทุกคนว่าสาเหตุที่เราเป็นหนี้เพราะอะไรนะคะ เมื่อก่อนครูนกยูงก็จะ มีปัญหาเกี่ยวกับอ่าการเป็นหนี้ใช่ไหมคะแล้วก็มันก็มีสาเหตุนะคะสาเหตุเพราะว่าเราใช้จ่ายเงินโดยที่ อ่าฟุ่มเฟือยนะคะพูดตรงๆเลยว่าฟุ่มเฟือยนะคะใช้เงินแบบเกินตัวเองนะใช้เงินแบบเกินตัวเองนะคะซื้อของแบบ ไม่จำเป็นก็ซื้อนะคะแบบนี้ ถ้าใครเป็นแบบครูนกยูงบ้างนะคะก็ลองพิมพ์มาเลยค่ะว่าเป็นแบบครูนกยูงเลยนะคะ แต่มันมีทางออกค่ะทุกคนนะคะอันดับแรกก็คือนะคะ อันดับแรกก็คือให้เรานะคะรวบรวมหนี้นะคะหนี้ของเรามีเท่าไหร่นะคะเราก็รวบรวมนะคะเขียนออกมานะคะใส่สมุดของเรานี่แหละ ว่ามันเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่นะคะเมื่อเรารวบรวมหนี้เสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็มาดูซิว่านะคะหนี้ก้อนไหนที่มันดอกเบี้ยเยอะนะดอกเบี้ยสูงนะคะเราก็มา ดูซิว่าเราจะใช้หนี้ยังไงกับ ก้อนที่มีดอกเบี้ยเยอะนะคะเราก็มาใช้วิธีการใช้หนี้สมมติเป็นบัตรเครดิตใช่ไหมคะคุณนกยูงเคยเป็นหนี้บัตรเครดิตใช่ไหมคะ คุณนกยูงก็จะ ใช้หนี้ สมมติเขาให้จ่ายเดือนเดือนขั้นต่ำใช่ไหมคะ สองพัน อะไรแบบนี้นะคุณนกยูงก็จะตัดไป สามพัน สี่พัน ห้าพัน แบบนี้นะคะมันจะทำให้เรานะ ปิดหนี้บัตรเครดิตได้เร็วขึ้นนะคะเราพยายาม หาเงินมาปิดให้มันเร็วที่สุดนะคะมันถึงจะทำให้เราเนี่ย ไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยสูงนะคะอ่า บางคนอาจจะสงสัยว่า แล้วเราจะหาเงินตรงไหนล่ะคะครู อ่าจะหาเงินตรงไหนมา ปลดหนี้ตรงนี้นะคะ อ่าอันดับต่อมาเลยค่ะก็คือข้อสองเลยข้อสองเลยนะคะข้อสองก็คือการหารายได้เพิ่มนะคะ ถ้าคุณยังใช้เงินเดือนเพื่อที่จะมาโปะหนี้บัตรเครดิตนี่ คุณนกยูงบอกเลยว่าไม่มีทางปลดหนี้ได้นะเราจะต้องหารายได้เพิ่มค่ะทุกคนการหารายได้เพิ่มนะคะทุกคน ก็จะ ถามอีกแล้วค่ะครูนกยูงทำยังไงอ่าหารายได้เพิ่มแบบไหนอ่ามันไม่มีทุนนี่ ครูนกยูงบอกหน่อยสิว่าจะทำแบบไหนไม่มีทุนนะคะ ครูนกยูงบอกเลยว่าการขายของออนไลน์แบบไม่ต้องสต็อกสินค้านะทุกคนหรืออาจจะเป็น ขายตรงเป็นตัวแทนนะ หรือจะเป็นขายประกันอะไรแบบนี้นะคะโดยที่เราไม่ต้องลงทุนไม่ต้องไป ลงทุนอะไรเลยนะคะ นั่นแหละค่ะเป็นการหารายได้เพิ่มโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะคะทุกคนลอง search ดูนะคะลอง search ดูใน Google ก็ได้นะคะว่ามันมีอะไรบ้างที่เราพอที่จะมีรายได้เพิ่มโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะคะ search ดูนะคะใน Google มีนะคะทุกคนอ่าข้อต่อมานะคะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายอ่าอันนี้สำคัญมากๆเลยบางคนจะละเลยนะคะตรงนี้ครูนกยูงบอกเลยนะคะ เมื่อก่อนไม่เคยทำค่ะเมื่อเราไม่เคยทำเนี่ย มันจะทำให้เราเน่ะไม่รู้เลยค่ะว่าเงินรายได้มันจะเอาเข้ามายังไงนะคะแล้วก็รายจ่ายของเราเนี่ยมันจะหมดไปกับอะไรนะทุกคน ถ้าทุกคนไม่ทำตรงนี้ทุกคนจะไม่รู้นะคะเมื่อเรามีรายได้สมมุติว่าเงินเดือนเราเหลือ สองพัน เนี่ย เราจะไปจ่ายหนี้ก้อนหนึ่งเนี่ย เขาให้จ่ายขั้นต่ำเดือนละ สองสามพัน เนี่ย มันก็ไม่ได้นะคะ มันข้อดีตรงที่เราทำเพราะว่า เราจะได้รู้ว่ารายรับของเราเท่าไหร่มันพอที่จะไปจ่ายหนี้หรือเปล่านะคะแล้วก็เราจะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่มันไม่จำเป็นนะคะที่เราใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นเนี่ยเราก็จะได้รู้ค่ะว่า อันไหนที่ไม่จำเป็นเราก็จะได้ลดลงจริงไหมคะเราก็จะได้ลดลงค่าใช้จ่ายของเราตรงนี้ลงนะคะแล้วก็ข้อต่อมานะคะก็คือการออมเงิน การออมเงินหลายๆคนก็อาจจะ ฉันก็เคยออมนะแต่ว่าก็ไม่เคยออมได้สักทีนะคะ การออมเงินนะคะมันจะทำให้เรามีนิสัยในการออมนะคะไม่ว่าจะเป็นหนึ่งบาทห้าบาทสิบบาทนะคะทุกคนให้ออมไปเถอะค่ะ ออมไว้ทุกๆวันนะคะคุณนกยูงออมตั้งแต่เหรียญเลยค่ะเหรียญนะคะอยากจะเอามาโชว์เหลือเกินวันนี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่า คุณนกยูงออมเหรียญห้าบาทสิบบาทนะคะทุกคนจนกระทั่งนะคะมีเงินออมเป็นแบงค์ยี่สิบเป็นแบงค์ร้อยเป็นแบงค์ห้าร้อยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะมีเงินออมนะคะภายในเก้าสิบวันเนี่ยประมาณหมื่นกว่าบาทนะคะทุกคนอ่าใครอยากทำเหมือนคุณนกยูงบ้างนะคะพิมพ์คอมเมนต์ไว้เลยค่ะว่าอยากทำอยากทำอยากทำนะคะ การออมเงินนะคะจะต้องออมก่อนนะคะทุกคนออมก่อนที่จะจ่ายเงินออกไปนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะคุณนกยูงจะบอกว่าเป็นเคล็ดลับจริงๆนะคะ เราได้รับเงินเดือนมาใช่ไหมคะสมมุติว่าเราได้เงินเดือนมานะคะ เราก็ออมก่อนค่ะสมมุติได้ สองพัน นะคะเหลือเหลืออยู่ สองพัน นะคะ เราก็มาออมหนึ่งร้อยบาทก็ได้ค่ะทุกคนก่อนที่เราจะเอาไปใช้จ่ายอย่างอื่นนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ข้อสุดท้ายเลยค่ะที่สำคัญ การหยุดนะคะ การหยุดสร้างหนี้นะคะการหยุดสร้างหนี้จะทำให้คุณปลดหนี้ได้นะคะทุกคนถ้าตราบใดที่คุณยัง เป็นหนี้อยู่นะคะคุณยังใช้หนี้ไม่หมดเนี่ยแล้วคุณก็สร้างหนี้ใหม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ มันจะอยู่ในวงจรการเป็นหนี้แล้วคุณก็จะไม่สามารถปลดหนี้ได้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะห้าข้อนี้นะคะเป็นไอเดียที่จะทำให้คุณปลดหนี้ได้นะคะมีอะไรบ้างการรวมหนี้นะคะการรวมหนี้จะทำให้เรารู้ว่าหนี้อ่าหนี้ตรงก้อนไหนที่มันดอกเบี้ยสูงนะคะเราก็จะต้องรีบไปใช้ก่อนเลยค่ะดอกเบี้ยสูงเราต้องไปใช้ก่อนนะคะข้อที่สองนะคะก็คือการหารายได้เพิ่มค่ะการหารายได้เพิ่มมันจะทำให้เรามีเงินเพิ่มมากขึ้นเพื่อที่เราจะได้ไปจัดสรรเงินเพื่อที่จะไป ทำอะไรได้บ้างนะคะ อาจจะเป็นการลงทุนนะคะนำเงินไปปลดหนี้นั่นเองนะคะแต่ว่าเราจะต้องเอาเงินมาลงทุนด้วยนะคะไม่ใช่ว่าเก็บ ไม่ใช่ว่าหารายได้มาเพื่อจะใช้หนี้อย่างเดียวไม่ใช่นะคะเราก็จะต้องเอามาเรียนรู้ด้วยพัฒนาตัวเองด้วยนะคะ อ่าข้อที่สามเลยค่ะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ การทำบัญชีรายรับรายจ่ายมันสำคัญมากๆนะคะเราจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ารับเข้ามาเท่าไหร่จ่ายออกไปเท่าไหร่นะคะข้อสี่นะคะก็คือการออมเงินนะคะการออมเงินเราจะต้องออมก่อนจ่ายออกเสมอนะคะเราจะต้องออม ก่อนจ่ายออกไปเสมอนะทุกคนนะคะข้อต่อมานะคะก็คือการหยุดนะคะการหยุดสร้างหนี้ใหม่นะคะเพื่อที่เราจะได้ อ่า ใช้หนี้ก้อนเดิมให้หมดนะคะไม่ใช่ว่าสร้างหนี้ไปเรื่อยๆนะคะถ้าคุณสร้างหนี้ไปเรื่อยๆนะคะคุณจะไม่สามารถปลดหนี้ได้ได้เลยค่ะทุกคนนะคะตรงนี้ครูนกยูงขอบคุณมากๆนะคะค่ะนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูนกยูงก็ จะขอจบไลฟ์ไว้ก่อนนะคะถ้าใครนะคะสนใจที่อยากจะฟังคลิปดีๆหรือว่าข้อมูลดีๆแบบนี้นะติดตามครูนกยูงได้ที่ช่อง YouTube ครูนกยูงนะคะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณที่ทุกๆคนมาเสียสละเวลานะคะฟังไลฟ์ครูนกยูงด้วยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ